แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva Tarot ดวงดาวอยากบอกอะไร ช่วงเวลานี้เป็นช่วงของการส่องแสงนะคะ การทำงานของแสงสว่าง แต่คุณจะต้องเปลี่ยนผ่านในเรื่องของความมืดซะก่อน การเปลี่ยนแปลงตรงนี้จะนำพาไปสู่การเยียวยารักษาค่ะ คุณเป็นที่รักของจักรวาล และกำลังนำพาเข้าสู่จิตวิญญาณในมิติที่สูงกว่า มิติที่ห้า แล้วก็ New Earth เพราะงั้นช่วงนี้เข้าสู่การ clearing วิบากกรรมเก่าๆ จิตใต้สำนึกเก่าๆ ที่มันไม่สอดคล้อง คุณรู้ด้วยภูมิปัญญานะคะว่าคุณเหมาะกับใคร คุณเหมาะกับพลังงานของคนแบบไหน ขอให้โฟกัสในการเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนแบบนั้น และเกิดใหม่ค่ะ เป็นคนที่เติบโตมากขึ้น จิตวิญญาณที่พัฒนาและอัปเกรดตัวเองมากขึ้น ช่วงเวลานี้ดวงดาวเขากำลังสนับสนุนคุณอยู่ และจักรวาลก็คอยเคียงข้างคุณอยู่นะคะ เขาจะนำพาบททดสอบต่างๆ ให้คุณได้เจอเพื่อเคลียร์ เพื่อล้าง และเติบโตเป็นคนที่ดีกว่าเดิมค่ะ หากต้องการดูดวงส่วนตัวทักทายกันมานะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ